เมื่อคืนบ้านแพงสนุกมากเขาบอก วันนี้ฝนไม่ตกจ้าฟ้าเปิดลมหนาวมาแล้วจ้า
มวยไทยวันที่สิบเจ็ด
รอมานะผมครับ รอในกลุ่มแล้วค่ะ
ผมขึ้นมารักครับเสร็จ
อำเภอเริงนั้นก็เป็นอะไรนะ
โกเกียให้น้องแนนไปตกแต่งฟินแลนด์คาเฟ่
ขอนแก่นบอก
ขอนแก่นเป็นเวอร์ชั่นอ่า
แล้วเราบอก
ฮาโลวีนกำลังก็เลยทำราคามาบอกว่า
มันเบี่ยวราคามันเบี่ยวผลบอ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมอย่าลืมกดบัตรนะครับ ผมลืมบอกว่าถ้าใครซื้อไม่ได้ก็กดออกจากไลฟ์เพราะเราตอนนี้เราอยู่หน้าเพจพยาฟินแลนด์อยู่เอ้ยหน้าเพจโตเกียวอยู่ ตอนนี้โตเกียวไลฟ์สดอยู่นะครับเพจโตเกียวไลฟ์สดอยู่ ขอเขาหนึ่งแชร์ได้ไหม ต้องมีนักร้องชายเพิ่มพอนะ บ่หลายเราตีพี่น้องอยู่นี่หลายคัก เอาอย่างนี้ ถ้าผมมีผมมีนักร้องในใจอยู่ คนหนึ่งเสียงดีมาก ถ้าดีกรีเปรียบเทียบความเก่ง สนามเท่ากับกล้วยเลยเป็นพระเอก เขาจะมาพร้อมประจำการแต่มันต้องมีคนออกคนหนึ่งก่อนต้องเอาออกคนหนึ่งไม่งั้นไม่มีเงินไม่มีเงินจ่ายค่าตัวแล้วจริง เอาออกคนหนึ่งเอาใครออกดี เอฟ ซี เรียกมา ถ้าจะให้ออก เอฟ ซี โบทใครเอาออกเอาใครออก <laughs> เอามึงดู ถ้าจะรับเพิ่มต้องเอาออกหนึ่งคนไม่มีเงินจ่ายค่าตัวแล้ว เพราะว่าวงเราไม่ได้จ้างศิลปินถูกบอกไว้ก่อน ไม่ได้จ้างนี่พี่น้องไปลองมันค่อยแปดเจ็ดแปดร้อยเด้อยู่นี่ อยู่นี่บ่ได้ไม่ใช่อยู่นี่ไม่ใช่นะไม่ระบุจะไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดแปดร้อยนะครับ แต่ว่ามีคนในใจอยู่คนหนึ่ง เสียงดี เคยเป็นเจ้าของวงหมอลำด้วยตอนนี้อยากมาอยู่ที่โตเกียว เออ
แต่ต้องมีคนออก
แต่ต้องมีคนออก เอฟ ซี ว่าเอาใครออกดีเมนเข้ามาหนึ่งสองสามเริ่ม เริ่มใครสมควรออกเริ่ม เอาใครออกดีนะ เอางี้ไม่มีใครออกเพื่อนพี่ได้ออกเอง พากันเล่ามาเลย
คืนนี้ใครอยากได้ยาดมฟินแฮงเด้อพี่น้องเด้อพี่มูด
มีบูธคืนนี้มีบูธจะดมเนาะ
มีบูธยาดมฟินแฮงอืมฟินแฮงมาถึงเริงนกทาแล้ว ไม่ต้องส่งไปรษณีย์เด้อบริเสียค่าส่งมาซื้อหนางานเลย
ขายดีแห้ง ขายดีแห้งพี่น้อง ไปสั่นในที่ดินเจ้าพนักงาน ถามซื้อน้ำมันนมมาเรื่องซึ่งถืออยู่ เอาบอสออกไปบริหารอย่างเดียวอีดีพี่น้องขันข่อยว่าขันข่อยว่า อย่าง ควายนะว่าโกรธเจ้าคนที่ถูกบอกอาจจะโกรธเจ้า ทุกวันนี้การเก็บคำสูง แต่เจ้าของให้เจ้าของขี้ไล่กะ ก็คิดผลงานมันจะขี้ไล่ ผลตอบรับกับขี้ไล่แฟนๆกับบ่อยการตอนรับเป็นอย่างดี
แม่ แม่ เราเอากันแดดมาโชว์ให้เขาหน่อย
โหวตให้บอสนั่งบริหารต่อ
เดี๋ยวหาแบบนี้
ให้ไฟนั่งบริหารซื้อเดี๋ยวว่าพี่น้อง บ่ขึ้นมันสิเพิ่นสิจ้างบ่แต่ว่า ก็บอสอะไรอีกล่ะ เรื่องไหน
เรื่องไง
หรือยังไงพี่น้อง
เรื่องไง
หรือยังไง ให้ไฟเป็นแบบว่า
จะเอากันแดดให้หมด
เมียมาทาสีกันแบบคิวบอก
แล้วมันจะเอาฝา
เอาไปให้น้องคอนวอยด้วยได้ไหมเขาจะได้หล่อ แม่คิงจะได้ชอบ
บอสขึ้นโชว์ตัวเฉยๆ จะสั่นโอเคว่าของ นั่นเดี๋ยวกับมันจับดีมันก็ว่าทับจะสั่นแล้ว ของไฟพังมาขึ้นไฟขึ้นผมนอนมาหลับขอนอนมาหลับให้
ผมว่าจะว่าหรอผมไม่กล้าว่า
เพราะว่าเจ้ากระโทษบอกไข่แน่ของมันสิพัง ขอนอนมาหลับ
เอาไปมือแรกอะ
กระบะหนึ่งกับรับเจ็ดพันอันอันหนึ่งอันแม่รับทับปีนี้
ไปมือแรกผมจัดไปไปอยู่หน้ามือ อันนี้
แล้วมันก็มันบ้างใหญ่เขาทับไอ้อย่าง
มันมันมาขนไปทางไหนนะเขาขนถามกล่าวว่าหันมันขนเอาขนทับไปเขาทับไปกัน
ไม่หรอก
มันครอบครูหมดแล้วก็พ่อจูผมไม่ได้ลงทุน
มันไปทวดเขาทับไปดอกสู้หนังมันกับตามขึ้นยิ่งนี้มันก็เอาค้นขึ้นค้นขึ้นตามไปเนาะแต่ขันเท้าเทื่อนไปเป็นข้างในสุดๆนั่น
แมนมันไม่ได้ทับหรอก เราของของไปเพื่อนกันมาในสุดๆอ่ะ
แมน
เขาก็เอาไปทับหรอก
จะมาเปล่าไปได้ข่อยเอาใจจะขาด มันจะว่ายื่นในของข่อยมันจะว่ามันจะบ่มุมฮอด
มายื่น ผมก็เอาหมดโตให้ได้ทีเนาะ คือว่าทอดกันเขาเหมือนมันนี่
คาดว่า ศิลปินโยนทับของพวกหนูพะนะ
มันบอแมนเดี๋ยวของจัดมาเลยท่านเองจัดแล้วก็ข้าวขึ้นรถบ้านจัดรถบ้านนี้จาก คุณได้ก็ให้พ่อก็ได้เก็บเมียนแล้วเดี๋ยวออกจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมื่อนี้พอจะไปชุบไม่วัตถุแผนกกัน
ก็ได้ผมเลยไปทุบอยู่เนาะ เฮ้ยรับผิดชอบของเจ้าของก่อน
ประชุมประชุมมารถฉาก มื่อนี้เขาประชุมประชุมทุกแผนก
เราไปทุ่มทุ่มไหนแล้วผมเลย ทุ่มตะเกียร์เนี่ยมันลงตัวเนี่ยเป็นทีมเดียวกันเลยครับ แล้วมันอันของอะไรมันไม่ค่อยของดีมันเดียวน้อยเดียวก็ใช้ซอยกันมาให้เป็น
ถ้าจริงๆแล้วคำแม่ถ้าดีๆเต้นก็คือในปกติบ่บ่ได้มีปัญหาบ่
ครับคุณพูดดีครับคือมัน
แค่ว่าบ้างของนิ่มก็อยู่กับนิ่ม
นี่เหมือนอยู่กับนิ้วแข็งก็อยู่กับแข็งเนี่ย
อืม
มันใหญ่ออกมาเนี่ย ผมที่แรก ผมไปเห็ดซอยแล้วพูดว่าจะเห็ดซอยของเสีย ไอ้ไปที่ว่า ไปเขาห่างเลยผมก็เริ่มไปไป
กีตาร์ว่านี่พังหมดว่ะ
อันนี้
อันกีตาร์เปิดตัวคัน
เออพักเหมือน
ข่อยว่านางคิดอยู่ว่ามันแมนบ่สิว่าเด็กหน่อยมันโยนของทับ ถ้า ของมันหลายอยู่ตัวกันชิดไปเทิร์นไปแล้วข้างหลังกับไปที่ของหนักๆไหม
มันมันมีเด็กน้อยไม่เห็นดอกมีแต่ที่เขาจะเป็นยิ่ง สองคนหรือผู้ชายคนหนึ่งไม่ต้อยแน่เลยเขาทำนั่น
อืม
คือผลมาแล้วผมมีคนรับเป็นเครื่องผลมาก็ โยนขึ้นไปเลย
อืม
จะได้สื่อใจ เขามาดูแลของ ใจว่าให้ใจผมว่าเขามาดูแลให้ว่า
จังซ่านล่ะเขาก็เลยฟังว่าตะเวน เมื่อนี่เมื่อนี่ทีมฉากกับทีมอันรถกัน อันนี้กันก็เลยฟังมา
ผมเลี้ยงหนึ่งไว้ถอดรถออก
ของ
เอาอันนี้คือมีอันนี้แม่
พ่อค้าแม่ค้า
ว่า ตั้งหนึ่งไว้ถอดรถออก
เดี๋ยวคุยกันก่อนเมื่อนี้ล่ะ
แล้ว
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับแนะนำเอาน้องเบสมาเข้าคณะเพชรนนตุ
ก็ผมโทรมาวางเลยฮะว่ากันเนี่ย ไม่ว่า
ก็เลยก็เลยถามอยากจะถามหากันว่าต้นต่อมาลาสายคุยกันก่อนได้เพราะว่ากันเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมันได้บอยจะมาเคลียร์ให้
เราก็ว่ากัน
หมูสวรรค์ในกลุ่มมัน
เรียบร้อยครับ
จะดูยุคกลุ่มบอ
บอกคุณลูกว่า
ทากันแดดผิวหน้านะแม่ อันนี้อันนี้ผิวกันแดดหน้าเหรอ
ใช่ค่ะ กันแดดหน้า
กันแดดหน้าทาอยู่ได้ไหมนี่ทาทาไปเลย
ไปกินข้าวก่อนลาบว่าจะจืด
ซึมไว
ซึมไป ซึมไปอะไรครับ ซึมไปอะไรครับน้อง
คือว่าโลกเหมือนกันบอล
โอ้ยมันจืดพอไปเบิ่งในเปียง
อันนี้ไก่คน
บอกกายคนเริ่ม เข้ามาเบิด
มันขึ้นคนหลายบ่
ลาย
หลายบ่
มองหันละคนสิบ่ไป
มันขึ้นแบบอะไรไหลด้วยมัน เพราะเวทีมันเป็นจ้างจ้างวงเล็กไง ทากันในแบรนด์โซนะครับทุกคน แบรนด์โซที่คุณ ชื่นชอบ
ที่คุณคุณเคย
แต่มันแรงพี่น้อง ได้ประชุมไหม คว้างอะไรกันตาสันไหม โอ้กีตาร์ขาดแล้วนะคนนั้นมาหลับ
โอ้ยเราเปลี่ยนผืนมัน
สองล้านอยู่ในหันน่ะสองล้านกว่าบาทได้น่ะมูลค่าอยู่ในหันน่ะ
เปลี่ยนผืนมันก็ว่าทากับเขากับคนไปไม่ล่ะ
เต้นทับล่างทับ วันนี้คนกระบาเป็นโฟม ค่าเอาจากกัน วันนี้โฟมมันต่อกับอะไรเด้โฟมมันมันเหมือนนกเด้ ว่าพลันแลนเพราะว่ามันบอกอ๋อว่าของมันพังมาเลยบอส มันพังเพราะอะไรมันพังเพราะการจัดระบบมันไม่ได้
งานงานกำลังงาน
เนี่ยมันพอตูมมันอย่างนี้
หอนกับโดนโดนมากๆกับโดนโดน
ผู้ชายจะสองคน เขายกของแล้วก็จัดของแต่ผู้หญิงมันเขาก็จัดของเขาก็ยกของ
แม่นต้องไปเสียงาน
ผู้หญิงผู้เดียวผู้ชายผู้เดียวกันไหน ผู้หญิงผู้เดียวนั่นแหละสาวสวยนั่นนะ
ใช่ ผู้ชายกับผู้ชาย
ผู้ชายอีกแบบนึงบอก
เอาละยกไปโอ้ยพ่อหนูยกไว้ดอกหนูปวดเอวโอ้ยยิงลงว่าไอ้เนาะ ยกว่าพ่ออย่างไปไป
หน้าที่คอสตูมเอาลวงเอาขึ้น
เนี่ย
เป็นเรื่องปกติทุกคณะจ้ะ
เนี่ยเป็นเรื่องสิ่งที่ถูกนะ ตามที่ผมไปเห็นมาเด้อเต้นที่เป็นหน้าที่ของคอสตูม นางเองเฮ็ดเองเฮ็ดเอง คือก็เอามาลงผมเอิ้นเขาว่าซอยเก็บมาเก็บเนี่ย
อันนี้ได้จ้างเต้นได้จ้างกลางได้นี่
จ้างการเลย แล้วเราผมผมไปเฮ็ดอยู่เพิ่งอ่ะคนละเพิ่งอ่ะเฮ็ดน้ำไฟพอเนี่ยไฟพอเนี่ยเราก็ว่าตูมเนี่ย เอาไปจอยบ่เฮ็ดของก็ได้เฮ็ดง่ายๆเลย เอาเฮ็ดได้ซะ
เราต้องรับคอสตูมผู้ชายถูก ต้องรับ
ต้องรับของงาน
คอตุ่มตัวนี้เท่าไหร่คนเหรอนี่ซี่เลยบอกซี่เดี๋ยวดิ
ที่หยังที่ครับ
ซี่กับซี่อ่อนๆดิ
ที่มีแต่คนเกินมีแต่คนคนเนาะ คนเต็มเนาะ
สวัสดีครับผม
ถ้าเต็มคนอีหลีมันเฮ็ดง่ายอยู่เหรอนี่คนเกินคนเนาะ
อย่างละครึ่ง
บอสบอสทำ
อย่างละครึ่ง
มีกันยังก็พอขับรถไปกันยาก อันนี้คือได้ก็คือไม่รถยักษ์กระโดด
อันนี้คืออ๋อ หน้างานร้อยยี่สิบบาทนะครับวันนี้นะครับ
วัดได้แล้ว ที่พนักงานมาขาย เลยว่า ว่าเรามีผมนอนนะเลยมานอนหลังนี่
ผู้ใด
โคตร เราต้องออกมาคนละ
มาจะโม่ระบาดนี่
สี่โมงแรกคนละ สองร้อยหกสิบโลวัน
อืม ไปมากตัว
คือว่า ช่วงผมประพัน
เดี๋ยวจะก็จะ เขาว่าอะไรสดอยู่ สองทุ่มมาปูสาดได้เลยนะสองทุ่มมากันมาเลยเด้อเอาน้องกล้วยเข้าอัดเพลงหอยจะบ้างไฟแสน วันนี้เราบำรุงผิวด้วย กันแดดแบนโซนะครับกันแดดทาผิวหน้านะครับ กันแดดหน้า เดี๋ยวจะเข้าไป พักผ่อนหย่อนใจในบ้านสักครู่ก่อนเอ้ยในอันห้องที่พักสักครู่ก่อนพี่น้อง แล้วบ่ายๆจะออกมาประชุม แผนกแต่ละแผนกนะครับ พุละหาโมงแรงพอดีครบแล้วเวียกแต่ละคน แล้วเวียกแต่ละคนก่อน อันนี้อะไรอย่างเงี้ยสบู่เหรอ สบู่แบนโซ โซไบ โซไบโซไบ โซไบโซไบ อย่าลืมนะครับ อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง อี พี ห้าสิบเจ็ด รับชมวันนี้นะครับ แต่ว่าคุ้มอยู่เพราะวันที่งานสุวรรณภูมิก็ได้ชมด้วยย้อนหลังได้ด้วยนะครับ งานสุวรรณภูมิชมย้อนหลังได้นะครับ
อย่าดมขึ้นแห้ง
ยาดมมีขายหน้างานด้วยโอ้ยยาดมเอามาขายโคตรซื้อดีพี่น้อง ผู้สาวเพิ่งมาล่ำมันซื้อดีเด็ดเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับวัยรุ่นก็ซื้อดี ไปดู นี่พาไปดูนี่การติดตั้งกว่าจะเป็น เวทีกว่าจะเป็นลำโพงเครื่องเสียงนั่งร้านได้พี่น้องลำบาก ลำบากในการติดตั้งเพราะแล้วมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อ สองตัวเป็นพอแม่คิงเต็น โอ้ ผลแต่อันนี้สนามบอ เลือกเลือกตัวนี้ดี มองนี้ก็ได้พ่อสองตัวนี้ มีเวลาอยู่ เกินไปเกินจริง ไม่ตรงเพราะอะไรอันนี้ไม่ตรงหรืออันนั้นไม่ตรง ไม่อันนี้อันนี้ไม่ตรงนี่นี่นี่ บานนี้ย่ามันย่ามาเต็มสางมันโยโย่สิเขาเอาตำมาต้องกันได้มองนี่ มัน บันไดเขาวิ่งตี
มันไม่มีแนวงอยขึ้นครับ
ไม่วันนั้นอ่ะบอสเห็นอ่ะเขาเต้นตรงนี้ใช่ไหมอย่าอย่านี่มันสั่นอยู่สิ
ใช่ครับมันขาดคานล่าง
เรียกห่วงอย่างนี้
มันมีสองคานครับ แต่ความจริงมันมีสาม
ถ้าเรามีบันไดตั้งตรงนี้เราขึ้นมาได้อยู่ดีครับ
ได้ครับได้ได้
บันไดใช่ไหม จะไม่ได้ซื้อสิ
บอลครับ
นี่นี่นี่มันแสบเนี่ย
สูงประมาณ
เธอต้องเอาเธอเอาเอาเนี่ยดันดัน
มันนกไม่ได้ไม่ต้องดันนะคอยบอลก่อน
มันคนละชิ้นไม่ให้หรอนี่ มันห่างแห้งที่จะคนเขียวร้อนนี่ก็ได้ จากหัว อุ้ยเสียดายมันนี่มาขูดได้มา มองโชว์มันเนี่ย ว่าแต่ ป้าเฮ้าแม่ แม่สามีปลาเรา สี่โมงยังจะออกมา โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ เจอกันช่วงเย็นนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบาย